เล่นเล่นตัวหลุดเล่นตัวหลุดเล่นเลยเล่น
เยอะ
โอ้ยเหี้ย
นี่หลุดเหรอ
รวมไม่กี่คนเลยเนี่ย
มันผมไม่ได้หลุดนะ
เขาไม่ได้หลุดนะเราอะหลุด
มาดีมากับกูได้ไอพี่สตีฟก็ได้ได้หมดใครจะมา พี่สตีฟใครจะไปกับใคร
ว่ารถพอว่า
เป็นไรอะ ชานโซเป็นไร
เวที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  กำลังไปเวทีเนี่ย
ทีน้อยเวทีน้อย แต่ดุมน่าจะไหว
ตัวเดียวเรายังไม่ไหวเลยครอบครัวเรา
ปวดตอนนั้นน่ะ
ไม่ไหวยังไงตัวเดียวเรายังเก็บมาแล้ว
ตีแค่สภาใช่ไหมครับก็ต้องตีกันเองใช่ไหม
ใช่ตีแค่สภา
ตีแค่สภาแข่งกันก็ตีทุกคน
เป็นสภาเพราะสภามีตำรวจกับหมอ
ไปไหน ไม่ใช่
ครับใครขับมาโชว์
เอ้ยมอนอยู่ไหนอะมอน
อยู่กระลาดนะพี่กระลาดแดง
เชื่อว่าเขารู้เชื่อว่า
มีตัวหลุดอยู่สภานะเพราะ
พี่แซมมาเปล่าพี่แซม
คนออกมาไงเพราะมีคนออกของให้
คือเจอสภาที่ไหน
ดูไงดูหน้าใคร
เหมือน story เลยใช่ไหม
เจอ
เวทีจะมาปะเนี่ยหน้าเวทีจะมาปะเนี่ย
ไอเนี่ย
ใครอยู่หน้าเวทีอะจอดอยู่ทางเข้าอะไม่สภาเขามาโชว์อะ รถอะไรวะ
พวกเราเหรอ
ของพี่กำลังไปเนี่ย ขี่ไม่ถนัดเลยว่ะแม่งน่าจะขี่อาสามสอง
แซมขับหมอตีได้เลยปะ พี่ผมอยากขี่เอนะ
ขี่เอขี่อาสามสองตกปูน
เฮียเพนเต็มนี่เองอันนึงนะ
ตรงไหนกันเนี่ยพี่ขึ้นมาแล้วเนี่ย
พี่มันจะมากันนิดเดียว
พี่พิษลิ้นลำคอหน่อยพี่
ตรงไหนกันวะ
ในสภาฮัลโหล
ข้างหน้าข้างหน้า
ใครขี่ลงมาวะสภาวะ
เพนไปเก็บดิใครเพนเต็มอ่ะ
หน้าทางเข้าอ่ะ
เนี่ยพี่สภามีแปดคน
รอนี่ป่ะ
เข้าตรงไหนเนี่ยสภา
เอ็ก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 
หน้าเวทีหน้าเวที แปดคน
เวทีเวที
หน้าเวทีแปดคน
ไปเวทีเลยไปเวทีใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
ใช่ใช่
เวที
นี่ไงมาแล้ว จอดจอดจอดรอก่อนรอ
เอาเลยไหมอ่ะ เข้าเลยเข้าเลยเข้า
เข้าเลยไงดู
รอก่อนรอก่อนรอก่อน
น้อยกว่าเนี่ยเราน้อยกว่า
เราน้อยกว่าอย่าเพิ่งตอนนี้ แต่เขามาบัม
โอ้ย
เอ้ยไม่ต้องลงรถนะไม่ต้องลงรถไม่ต้องลงรถไม่ต้องลงรถ
รีบมาหน่อยรีบมาหน่อยนะเวทีอะ
มาหน่อยเร็วๆหน้าเวที
แล้วเขามาบัมแล้วเขาเบิกรถมาบัมแล้ว
เอา ลง
เจมาแล้วครับเจมาแล้ว
ไปไหนไปไหน
รถบัม
ไปช่วยไงลงไปช่วย
ลงมาเลยลงมาเลยลงมาเลย
เขาบัมก่อนเลย
เพลงเลยบัมเลยบัม
เนี่ยรอ
เฮ้ยจะบัฟพี่
มันกำลังไหลลงมาน่ะแล้วมันก็เข้าไม่ได้มันติด
ติดดิติดที่ติด
ยังครบยังครบยัง
ใครบิน
อะไรไม่นู่นอ่ะบัมเลย
เขาบัมแล้ว
พี่บิ๊กป้าสีแดง
คันไหนวะเนี่ยบัมคันไหนอ่ะ
จากัวจากัวแดงจากัวแดงไม่ใช่คันนี้
พอสสีแดงเหรอ
เส้นหลังเส้นหลัง
จากกัวจากกัว
แดง
พอแดงด้วยพอแดง
พอแดงพอแดงพอแดง
จากัวเป็นไงวะเชี่ยไม่รู้จักจากัวอ๋อเนี่ย
สี่ประตูสี่ประตูรถสี่ประตูอ่ะสี่ประตูสีแดง
เนี่ย
กันเองแล้ว
เนี่ย
ลงมาแทงได้ไหมอ่ะ
โอ้ย
ลงตายเลย
อย่ารีบอย่ารีบ
ลงได้แต่ระวัง
อย่ารีบอย่ารีบ
แล้วที่เขายืนอยู่ตรงนั้นนะครับไม่กระทืบเขาล่ะ
แทงได้แทงได้พวกนั้นอ่ะ
ใจเย็นใจเย็นก่อนตอนนี้ใจเย็น
เฮ้ยไอ้บัดดี้มาดิ
แป๊บนึง
ก่อนไหม
ใจเย็นก่อนตอนนี้ใจเย็นก่อน
พี่อีโวแดงมันโคตรโคตรแรงอ่ะที่ประมูล7 ล้านนะ
ใจเย็นก่อน
บาลอนโดนบาลอนโดน
ไอ้นั่นพังแล้วนี่จากัวพังแล้วใช่ไหม
ไปหาบาลอน
นี่ลง
มันดี
เขาลงมาแล้วเขาลงมาแล้วเขามาแล้ว
ลงไหน
อยู่ไหนกันครับอยู่ไหนกันครับ
เวทีครับเวที
เขาเล่นตีคนนึงอ่ะไอ้ช่วยหน่อยได้ไหมมา
โรเจอร์ข้างหลังโรเจอร์
มาหน่อย
ลง position ที่เสียได้เปรียบนะ
มีตัวเดียวนะมีตัวเดียว
ถอยขึ้นมาขึ้นมาโรเจอร์ขึ้น
ไปก่อนมันเยอะมันเยอะโรเจอร์โรเจอร์
เยอะมันเยอะ
ลงไปลงแอบแอบลงแอบไว้ก่อนลงแอบไว้ก่อน
ใส่ก่อน
เอ้าแซม
คนนึงอ่ะช่วยหน่อยได้ไหม
มาพี่เอกมา
ใครยังไม่มาอีก
ขึ้นมาดิใครลงอ่ะโรเจอร์ตายแน่นอน
ตะขบอยู่ไหนตะขบ
เนี่ยพี่ฝั่งเนี้ย
คุณทำไม
ตายนะเนี่ยพี่อยู่กลางถนนบอกแล้วอย่าลงนะเมื่อกี้นะ
เราพีวิทย์ไปยังเนี่ย
มาแล้วครับ
โอ้โหอย่าไปไม่บอกเลย
ไหนต่อไหนพี่เทพ
โปขึ้นรถ
ไหนกันไหน
รวม
ตาย
เร็ว
เขาขี่รถตามเขาขี่รถตามเขาขี่รถตามเรารวมป่ะเรารวมป่ะ
เขาจะเรียกหาเราหายไปไหนกันหมดพี่
ไม่ใช่เราหายไปหมด
เลื่อนรถไปแถบเลย
หายไปไหนกันหมดอ่ะ
เต็มเลย
รวมเลยรวมเลยตอนนี้รวมเลย
เอาก่อนเอาก่อนคนไปไหนหมดเนี่ย
เฮ้ยรวมเลย
หายไปไหนกันหมดอ่ะ
เพื่อนหายหมดเลยอ่ะ
เดี๋ยวกูไปลงคนก่อนเดี๋ยว
หน้าเวทีลงไฟเลยก็ได้พี่เป็นไฟใหญ่อ่ะ
เพื่อนหายไปหมดเพื่อนตายปะน่ะ
โจโจเอ็กไหนเอ็กเอ็กอยู่ไหนเอ็ก
เคอร์ฟิวกี่ครั้งแล้วเนี่ย
เอ็กอยู่ไหนเอ็กเอ็กเอ็กฮัลโหลฮัลโหลเอ็ก
อยู่สภา
ไปทำอะไรสภา
ที่มาหน้าเวทีแล้ว
เดี๋ยว
เอาพี่อยู่เวทีอ่ะ
พี่วิทย์200,000พี่ยังไม่จ่ายอ่ะพี่วิทย์
ยังไง
พี่แซมขับเลยเขาทวง เร็ว
เอาลงใจอ่ะ เข้าใจอ่ะ เข้าใจ
เขาบัมอยู่ตรงนี้นะพี่
มาหน่อยดิพี่ผมมาบัมขึ้นกันดิ
ไม่ต้องบัมล่อมาไกลๆแล้วค่อยตี ล่อมาไกลๆเขาตัวน้อย
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ตลาดหน่อย
ไปผมรอออกหน้าเวทีให้แล้วออกมาเล่นหน้าเวทีเลยพี่ไกลๆอ่ะ
เราอย่ารีบเรารวม
มีตัวนึงมีตัวนึง
ไม่ต้องชนไม่ต้องชนกันชนแค่ฝั่งเขา
มีตัวนึงเล่นได้นะมีตัวนึงเล่นได้นั่นน่ะ
ครับ
เขาจะรับรถอ่ะ
พี่ขึ้นนี่ไปเลย
ตอนไหนวะ
พี่ขึ้นเลย
ตะขบหลังตะขบหลังหลัง
ผมยังไม่ชนใครเลยมีคนชนแต่ผม
ยังไม่ชน
ไล่ออก
ไปตามทางก็ได้พี่มันเร็วกว่า
ไหนนะกูยังไม่เห็น
ไปไหนพี่
กูยังไม่เห็นเขาไล่เลยเขาว่ามันเดี๋ยวเนี่ย
พังพังคันหนึ่งเอพังเอพังลงมาแล้วเอลงเอลง
มาหน้าเวทีนะครับพี่
ไปอยู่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 
เขาลงกันเต็มเลยนะตัวหลุดอ่ะ หลุดอยู่ทางเข้าเวทีเต็มเลยครับตัวหลุดอ่ะตัวหลุดอ่ะ
ทางเลยพี่ทาง
เยอะไหม
โอ้ยเยอะ
มันมีบันไดอยู่ที่ทางนั้นอ่ะ
พี่แซมขับไปเยอะไหน พี่ออกมาข้างนอกเยอะนะ
แต่ขอบก็ได้พี่แต่ขอบแต่ขอบ
ครับ
โรงพยาบาล
นอนดิ
นอนได้อย่างเดียวฉีดยา
ลงไปใส่เลยแล้ว
นอนไปชน
สภาอยู่แล้วครับ
อ๋อยกเลิกแล้ว
ไหนไปเอาไหนไปเอา
จะโดนตลอด
ลงจากรถเดี๋ยวนี้นี่คือคำสั่ง
รอไป
ต่อเลย
เขากำลังออกไปอ่ะ
กำลังไปครับ
ตัดให้จะตัด
น่าจะมาโรงพยาบาลอยู่
ตัวหลุดปะน่ะ
หลุดหลุดสภาหลุดสภาหลุดสภาหลุด
เล่นเล่นเล่น
ผู้หญิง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 
ผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิง
เฮ้ยสภาบ้านสภาบ้านสภา
สภาสภาหลุดสภาหลุดสภาหลุด
ปั๊ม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 
หมอกลับกันดีกว่า
ไม่ใช่อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนพี่ข้างหน้าสองตัว
เอชมพูครับกันตามน้ำหน่อย
เอาหน่อยหน่อยหน่อยพี่เอาหน่อย
แอมบวยแอมบวย
ครับอยู่ไหนครับอยู่ไหน
ปั๊ม
ตรงหน้าสภาสภา
ต่อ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 
เอหลุดเอหลุดเอหลุด
เอหลุดครับพี่
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใกล้จะพังแล้วครับ
ตรงนี้เยอะตรงนี้เยอะ
เอกูซะด้วย
คือเราไปพารถได้เลยไหม
ที่ไหนครับที่ไหน
ไปพารถได้เลย
หลบกันหลบกัน
เขาออกไปไกลเหรอ โดนนะครับโดนนะครับ
ก็พังแล้วก็พังแล้วเขาจะลงเขาจะลง
หน้าเวทีโดนครับหน้าเวที
ลงเขาจะลงครับ
พี่พังพังพังลงแล้ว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 
โดดโดดโดด
เต็มเลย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 
พี่คนคอว่าฮัลโหล
จอดเลยพี่จอดจอดเลยจอดเลยฝั่งเราก็เยอะฝั่งเราก็เยอะ
เยอะเยอะอย่าลงอย่าลง
วิ่ง
อย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลง
มามาเต็มเลยมาเต็มเลยมาเต็มเลยเอ้ยมีผู้หญิงตัวหลุดนะคนนึง
เยี่ยมไม่มีใครมาช่วยนะ
ไปอยู่ไปอยู่
ไปก่อนดีกว่าไปก่อนดีกว่าไปก่อนดีกว่าไม่จัดเลย
โคตรเยอะไอ้เหี้ยไม่ถึงเลยวะเนี่ย
พี่พี่พี่ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
มา
ใจเย็นพี่ใจเย็นอันนี้ฝั่งเราฝั่งเรา
เดี๋ยวพี่จ่ายเงินให้
ใครวะไหนวะฝั่งเราสภาสภาสภา
มามามา
ก็ดีพอได้
อย่าลงพี่อย่าลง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 
ข้างหลังข้างหลัง
ไปไปถอยก่อนถอยก่อน
เบิกเพศหน่อยเบิกเพศหน่อย
มาตรงนี้พี่มาตรงนี้
หน้าเวทีเยอะไหม
ไปก่อนพี่ไปก่อนไปก่อนไม่ไหวไม่ไหว
เดี๋ยวพี่ให้เงินเอง50,000นะ
เขา
ได้พี่ได้เรียกอะไรพี่เรียกอะไร
ไม่ไหว
เขาไม่ไปรับเพื่อนอ่ะ
196 192 920
สวัสดีครับ
ได้ป่ะได้ป่ะได้ป่ะ
ตายไปสองแล้วผม
เพื่อนเพื่อนมาดิ
เฮ้ยผมว่าเราเล่นไหวเราเล่นไหว
ไหนวะไหนวะหน้าเวทีไหนด้านซ้ายด้านซ้ายพี่สีแดงซีวิกซีวิกสีแดง
แล้วคนเดียวเก็บจะหมดแล้วเนี่ยคนเดียวเก็บจะหมดแล้วเนี่ย
สีแดงพี่ด้านซ้ายพี่ซ้ายบนสีแดงหลุดละหลุดหลุดซ้ายบน
เยอะอย่างเยอะอย่างเยอะ
ตายแล้วว่ะ
ซ้ายบน
เยอะเยอะเยอะ
เพื่อนไม่เข้าอ่ะ
เขาไม่เยอะนะสภาตรงนี้
สามคนสามคน
มันมั่วกับอะไรนะหมออ่ะฮัลโหล
ก่อนไปก่อนดีกว่า
ไปนะครับ
ก่อนไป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 ก่อน
เฮ้ยข้างบนข้างบนข้างบนไปไปไปลงเลยลงเลยลงเลยลงลงพี่ลงลงเดี๋ยวผมตัดให้เดี๋ยวผมไปไป
ไม่ไล่อีกสอง
ไม่ได้ซื้อไม่ได้ซื้อไอ้
กันอยู่โรงพยาบาลปะ
สีแปดสีแปดสีขาวใช่บ้างหน่อย
อารอนอยู่ตรงไหนอารอน
มาโอ้โห
เดี๋ยวพี่ไปรับเดี๋ยวพี่ไปรับ
คนเดียวตายตายไปตายไปเลยคนเดียวไม่มีใครช่วยเลยใครมีรถมารับหน่อยดิ
ชุบอยู่ชุบอยู่ตีใจเย็นตีใจเย็น
เยอะชิบหาย
บูไปติดเรียบร้อย
เพื่อนก่อนดูเพื่อนก่อนช่วยเพื่อนก่อน
ไหวไหวไหว
เจซีเจซีขึ้นรถรถถังขึ้นรถถัง
จริงว่ะ
ไหนลง แล้วคนที่ผมจะไปเอา
เติมหน่อยครับ
พอสหนูอยู่ไหนอ่ะ
ไปเติมหน่อยครับ
กูตีผู้หญิงเลยไอ้เหี้ย ไม่ก๊อฟไม่งเล่นไม่ได้เลย
X A X A X A พอล้อแดงไอ้ใต้ท้องรถสีแดง
อุ้ยหมอ
อนุญาตส่งตัวนะคะ
ครับ
อ้าวไปไหนแล้ว
อยู่นี่อยู่นี่ครับ
ครับ อนุญาตส่งตัวนะคะ
โอ้
อุ้มกันไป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 
ตังมาตังมาตังมา
ได้
เลขอะไร
เดี๋ยวผมพาไปพารถพี่พี่ไว้ผมพาไปพารถ
ฮัลโหลพี่อยู่ไหน
ให้ว่าเราไปพารถกัน
เอาไปเหรอพี่ไม่ลองเหรอ
รถผมยังว่างนะฮัลโหล
สภารถเราด้วยเหรอ
ฮัลโหลครับ ไปเวทีไหมครับเนี่ย
สภารถได้
ไปส่งพารถก่อนได้ไหมครับ
ได้เลยครับพารถได้
ไปก่อนเลยไปก่อนเลย
ผมไม่รู้ว่า
เขาได้เอาหรือเปล่า
ไม่เห็นอะแต่เห็นว่าเขาจอดอยู่เฉยๆอะ
เอาได้เอาได้เอาไปเถอะ ไม่ได้โพสต์บอกไหม
มันเปิดพาวไม่ได้
มีคนใช้ R32 สีขาวปะ
ไอผมก็นึกว่า NS
พี่ไว้พาไปเอาของหน่อยดิพี่
กูโดนขโมยไปแล้วคิดว่า
เอารถอยู่หน้าเวทีผมตายเมื่อกี้
เอาเหรอพี่ของพาวเนี่ยพี่ตายหน้าเวทีตายกันตะขบเมื่อกี้ ลงไปช่วย
อ๋อเมื่อกี้ตายเหรอ
เยอะตายตายกันตะขบ
เดี๋ยวผมไปกับเพื่อนก็ได้ ไปเวทีครับส่งผมเวทีหน่อยผมไปเอารถ
อันนี้ตีกันอยู่สองคนเขาไป
ใช่ครับใช่
หมูป่าบ้า
เพื่อนตายที่เวทีเต็มเลย
โหบัก
เราลงก่อน
ดีๆแล้วไหนมอนไปแล้ว
ได้ไหมอ่ะ
บอกไอ้สนุกไปไหนวะเนี่ยเฮียทิ้งเลยวะเนี่ย
อยู่นั่นแหละอยู่ที่เดิมอ่ะ
รถผมอยู่บนเขานะ
ตอนนี้เราแยกกันอยู่ใช่ไหมครับ
ถ้าสมมติ
ด้านสภาเข้ามาหน้าคุกนะเข้ามาหน้าคุกนะ
ลงไป
เดี๋ยวไปเอารถผมก่อนครับข้างบนนะ
เขามาตีแล้วตอนนี้เขาตีแล้วเขาตีอะไรอยู่ตอนนี้
ตรงไปครับตรงไป
ตอนนี้รวมเลย
ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย นะครับซ้ายมือคันสีฟ้า ขอบคุณครับเจอกันหน้าคุกครับผม
หน้าคุกใหญ่ใช่ไหมครับ
ใช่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 
มีใครมีรถไหมที่ผมได้ไปรับฮัลโหล
กำลังไปครับกำลังไปครับ
ไอรอนมีรถพาวยังอ่ะ
เดี๋ยวพี่ผมแม่ผมมากับปืนละ
ทีวีสีขาวใคร
ที่ทีวีสีขาวกันไหนครับ
มีใครอยู่
ของผมอ่ะจีบีเออ
เราต้องชุบกันบ้างนะใครมีอันเนี้ยเอดีอ่ะเพราะสภาเขาชุบกันตลอดนะ
ไม่ต้องขนาดนั้นคำไม่เฉย
นี่คือลงหน้าคุกใช่ไหมฮัลโหล
มองเป็นหน้าคุกใหญ่ครับ
มีใครมารับได้ไหม
วิ่งเข้าไปเอาหัวไปโดนไม้อะ
พี่อยู่ไหนพี่วิทย์อยู่ไหน
ไม่เมื่อกี้ผมกดย่อแล้วนะผมกดย่อหลบแล้วอะ
ที่ไหนโรงพยาบาลเหรอ
เยอะเขาอย่างเยอะเลยอ่ะตอนเนี้ย
รวมพี่ฮัลโหล
อยู่ไหนสนุก
หน้าคุกใหญ่ครับ
รวม
มาก่อนไปรับฮัลโหล
รับหน่อยมารับหน่อยมารับหน่อยหน้าโรงพยาบาล
เฮ้ย WPN ใครบ้างปะ
ไม่ได้พาไม่ได้
คนตายเลยเหรอ
นี่ไงผม
โอ้โหโคตรเยอะ
มารับหน่อย
ตายโคตรเยอะเลยครับตายโคตรเยอะเลย
ชนกันเขาชนกันเองตายอ่ะ
คุกตายเยอะ
ของเราหรือของเขา
ของเขาคันไหนกันแน่วะเนี่ย
เลยพี่ปืนปั๊มเลย
อะไรวะเนี่ย
เขาคันไหนกูบัมหมดนะ
หมดเลยปั๊มหมดเลย
ใช่พี่รถเขาหมดเลย
เสื้อสีขาวอีกแม่
ขลาดไม่มาขลาด
ตาย
กันเองครับ
ไปกระดาษไปกระดาษ
ถ้าเขาลงไปอ่ะเจ็บเยอะอยู่นะเล่นไหมเล่นไหมถ้าเล่นผมลงนะหน้าคุก
ยัง
ยัง
ยังอย่าเพิ่ง
ใจเย็น
รอเพื่อนก่อน
รวม
หาจุดดีหาจุดดีหาจุดเล่น
เล่นดีกว่า
จุดรวม
ใช่จะลงก็ลง
ใช่ใช่
ตอนนี้เราชนกัน
ไปอย่างเงี้ยเราโดน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรสนุกครับสนุก
เราต้อง
ตัวหลุดอ่ะมันจะโดนจับตัวหลุดอ่ะบนดีกว่าเนี่ยรวมบนเราเล่นบนได้เนี่ย
บนรวมบน
เขาอยู่ล่างหมดเนี่ย
เราหาแยกเขาไหม
ตัวหลุดเนี่ย
แบบแยกแล้วเราไปเอาไปเล่นเอาไปลากอ่ะไม่ใช่ลากกูเล่น
บอลลอนบอลลอนบอลลอนที่อยู่ปั๊มน้ำมัน
เอา C8 ดิเอา C8 ดิข้างหลังเนี่ยหลุดเนี่ย
ใช่ใช่ไปเบิกรถ
รถแค่รถผู้เล่นใหม่อ่ะ
เอารถผู้เล่นใหม่มาเล่นนะเดี๋ยวก็หลุดหรอก
พี่ตะขบปะวะ
นี่ดูนี่ดูนี่หลุดไหมหลุดไหมมาที่หลุดไหม
ไม่รู้ว่าคันสีไหนกันแน่เนี่ย
เออ
สีขาวกับสีแดงครับสีขาวกับสีแดงนะ สภา
เฮ้ยกูได้รถไอ้นี่มารถตึง
จะ
ไปด้วยกันหรือว่าจะเบิกรถ
เห็นปะเขาชุบกันอยู่อ่ะมึงเห็นปะ
ไปเลย
หมอนี่หว่ากูนึกว่าสภาชุบกัน
หมอ
กูนึกว่าสภาที่มันชุดขาวเหมือนกันกูว่าจะลงไปกระทืบเลยไง
หน้าคุกเหรอ
มีคนลงมีคนลงมีคนลงแล้วมีคนลงแล้วบอลจุนไม่ลงเราก็ไป
อ่ะเขาตายอีกแล้ว
พี่หมายลงเล่นเลยป่ะลงเล่นกลางถนนเลยป่ะเพื่อน
เล่นเลยเนี่ย
ลงเล่นถนนครับไอ้ได้
ไม่ไปอีกฝั่งป้าไปอีกฝั่งป้าให้มันเล่นเนินอ่ะ
ไปที่เขาเล่นคนเดียวเขาโดนลุมเนี่ย
โอ้โหโถมากโคตรเยอะเลย
รถหลุดมีรถหลุด
นู่นไปฝั่งเพื่อนดินะเห็นป่ะเพื่อนจอดอยู่นู่น
ไปไหนไหนไหน
ลงเองลง
เนี่ยอยู่ถนนเนี่ยมันลง
แล้วเราไปอยู่เนินไหมไปอยู่ฝั่งเนินไหมหา protection ดิ
บนรถไฟรางรถไฟรางรถไฟ
เนี่ยโคตรนัวบอก
พี่รางรถไฟรางรถไฟลงแล้ว รางรถไฟเลยพี่
เขาอยู่ฝั่งนี้กันนะพี่สองสามคนเลยอ่ะ
รางรถไฟดีกว่าได้เปรียบ
ข้างบนรางรถไฟนะครับอยู่รางรถไฟ
เออมารางรถไฟมารางรถไฟมารางรถไฟอ่ะพี่
บ้านร้อนที่ไหนบ้านร้อน
เนี่ยเห็นปะเขาตัวหลุดเห็นปะ
เต็มเลยเต็มเลย
เห็นปะสภาคนนึงอ่ะ
รถไฟเกาะรถไฟเกาะ
เฮีย
เล่นตัวหลุดเล่นตัวหลุดเล่นเลยเล่น
เยอะ
อุ้ยเฮีย
นี่หลุดเหรอ
รวมไม่กี่
โอ้นี่หลุดแล้วเนี่ย
บ้านผมไม่ได้หลุดนะ
เขาไม่ได้หลุดนะเราอะหลุด
เราหลุดแล้ว
หลุดนะอย่างเงี้ย
ไม่ไหวอะไม่ไหว
ด้วยครับ
สวยสวย
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเรามีน้อยแต่เรา100%
ด้วยครับเห็นไหมเนี่ย
นี่มีใครมี AED ไหมครับ
เก็บตัวหลังเก็บตัวหลังใครวะเนี่ยทางหลังผมอะ
รีบมาก็ได้ครับรีบมาก็ได้
ตาย
ข้างหลังมาข้างหลังมาเพียบเลย
เราตัวหลุด
ไอ้ตะขบมาตะขบมาตะขบมาตัวหลุดตะขบ
นี่พี่ไว้มาผมข้างหน้าข้างหน้ามา
แซมรอตรงนี้
ผมมาแล้วผมมาแล้วเฮ้ยระวังหลังระวังหลัง
เจสเข้าแล้วเจสเข้าแล้วช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน อย่าขึ้นเนินไปเด็ดขาดนะ
คือโดนกันเต็มเลยครับ
เล่นมาแล้วครับ ที่ช้า
น้องซีให้
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
อยู่ไหนกันนะ
เกือบแล้ว
โดนลุม
อยู่ไหนกันครับ
ยังไม่ตายมาช่วยหน่อยดิ
หน้าคุกใหญ่ครับหน้าคุกใหญ่
ตอนนี้อยู่ไหนกันอ่ะ
ตลาดถนนหน้าคุกใหญ่ครับ
ถนนหน้าคุกใหญ่โอเคครับ
ใช่ครับ
พี่ยังไม่ตายเดี๋ยวมาถนนหน้าคุกใหญ่ก่อน
เออ
เราไหวนะเราไหวนะ
เอาดิเอาดิเอาดิติดลำ
เฟลเข้ามาดีกว่าวะ
ดิสวย
วีเดเฟลวีเดเฟลแน่กูพี่โจเดี๋ยวผมเล่นหมัดพี่โจล่อมา
เอามาเอามา
พี่ไหวล่อมา
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ไอ้
สวยสวยสวย
ข้างหลัง
เดี๋ยวตัดให้เดี๋ยวตัดให้
ดึงไว้ดึงไว้เดี๋ยวกูไปชุบมึงไว้หน่อย
เอาหมดแล้วหมดแล้วโทษโทษโทษ
หน้าอันนี้ถนนคุกใหญ่ถนนคุกใหญ่มาเลย
รถไปกับเขาเนี่ย ขอไปส่งได้ไหม
ร้อยร้อย เอซีพี่เอง
ยายสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
อยู่ไหนปะ
เยอะจัด เซ็ตโคตรไวเลยถอยก่อน
เราไม่ใช่ตลอด
ไม้เล่นไม้ข้างหลังพี่ดอมพี่ดอม
พี่ลุมแทงเลย
โอ้โหเฮียกูกด AD สัตว์เอ้ย
ไม่ลุงถอยผมบูทนี่ผมบูทเป็น
ตัวสองตัว
เหลือสองตัวเหลือสองตัว มีดไม้ไม่ต้องเข้ามีดเล่นมีดเล่น มีดเล่นมีดเล่นไม้ ไอ้ลามะ
โคตรเยอะสภา
ไอ้ลามะ โลกันบัฟทำไมตายอ่ะไม่ต้องบัฟ
รวมศพให้เขาหน่อยลงมาแล้วรักเพื่อนหรือเปล่า
ไอ้โลกันไปไหน ไอ้โลกันอยู่ไหน ไอ้โลกันอยู่ไหน